อร่อยติดปากครับทุกวันศุกร์ฮะเราจะมีนัดกับน้องฮิสแมนนะแล้ววันนี้น้องฮิสแมนบอกว่าเนี่ยจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่แล้ว อา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยโลกอาจจะไม่จำ
ยังไง
ต้องห้อยขาฮะ
ต้องห้อยขาด้วยเหรอ
จะเป็นขาซ้ายหรือว่าขาขวาอ่ะไปดูกันหน่อยครับแต่บอกว่าร้านนี้ขายดีอย่างแน่นอนครับ นี่นะครับบรรยากาศเป็นไงฮะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าตุ้ยโอ้โหชิลๆนะฮะดูไม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวนะดูเหมือนร้านแบบคาเฟ่นะกา
โอ้โฮชิลๆเนาะ ค่ะ เออ
แฟแบบนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าตุ้ยครับอยู่ตั้งอยู่เลขที่230หมู่11ซอยปิยมิตรพัฒนา4ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับเขาบอกว่าเป็นร้านบรรยากาศร่มรื่นครับมีพื้นที่เล็กนิดเดียวฮะแค่3ไร่นะฮะ
โอ้โฮ
โอ้โหก็ไม่นิดแล้วนะฮะ3ไร่เนี่ยนะฮะก็มีที่นั่งหลากหลายแบบทั้งโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่รวมไปถึงบาร์ยาวริมสระน้ำนะครับ
ค่ะ
ลูกค้านะฮะสามารถนั่งห้อยขาได้ตามอัธยาศัย แต่ห้อยหัวไม่ได้นะถ้าห้อยหัวนี่ต้องเป็นค้างคาวนะฮะ
อืม ห้อยหัวจะทานไม่ได้ไง
เอาห้อยขาพอนะฮะเมนูเด็ดนะฮะที่ต้องไปแล้วต้องสั่งถ้าไม่สั่งนี่ถือว่าเหมือนมาไม่ถึงก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับน้ำซุปเนี่ยเข้มข้นสูตรพิเศษนะครับทานกับเครื่องก๋วยเตี๋ยวแน่นๆเต็มชามเป็นไงเนี่ยถูกใจสายเนื้อนะครับ
ค่ะ อืม เออ
นอกจากนี้ฮะยังมีกะเพราเนื้อเปื่อย
ค่ะ
แล้วก็มียำเนื้อไม่ใช่ฮะยำรวมเนื้อนะฮะโอ้โหนี่ทุกอย่างวัตถุดิบเป็นเนื้อชั้นดีฮะ
อ๋อ ค่ะ
ผ่านการคิดค้นสูตรจนลงตัวลองผิดลองถูกฮะกว่าจะได้ความอร่อยแบบนี้นะ
อา
ทิ้งไปก็หลายจานเหมือนกันนะฮะมันต้อ่งให้มันอร่อยที่สุด
ใช ต้องอร่อยที่สุดเออ
เราก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะเนื้อห้อยขาบ้านจ่าตุ้ยครับชื่อว่า
ตอนหน้านี้แนนทำบ่อตกปลาชื่อบ่อตกปลาจ่าตุ้ยค่ะนี้ก็เลยมา
คุณจิรารัตน์นะครับธรรมประเสริฐนะครับ บอกแบบนี้เดิมทีพื้นที่เนี่ยเป็นบ่อตกปลาของคุณพ่อ
ทำร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยไม่รู้จะเอาชื่อไหน
ค่ะ
ช่วงสถานการณ์โควิดระบาดต้องหยุดกิจการไปนานถึง2ปีครับก็เลยตัดสินใจครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเปลี่ยน
ก็เลยเอาชื่อ
อา
บ่อตกปลามาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะบรรยากาศชิลๆครับมีลูกค้าเนี่ยมาแวะเวียนมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ฮะเพิ่มพื้นที่ห้อยขานะ
ยังไง
นี่ให้ไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวในแพริมน้ำนะฮะ
โอ้โฮ
ให้ลูกค้าเนี่ยลงไปในน้ำเลยไม่ใช่ลงไปในแพพอนะฮะ
สัมผัสใกล้ชิดพอ
สัมผัสแบบน้ำอย่างใกล้ชิดนะครับผมว่าพอไปนั่งอยู่ตรงแพเนี่ยมีน้ำล้อมรอบเนี่ย
อืม
อากาศมันดีกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเผ็ดๆเนี่ยเจอน้ำแบบนี้มันเย็นมันชื่นใจนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่คุณผู้ชมฮะสามารถนะไปอุดหนุนไปเที่ยวได้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าตุ้ยนะครับก็เปิดทุกวันฮะ10
อา ใช่ ค่ะ
โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะครับนี่
อืมบรรยากาศชิลๆอะเนาะ
ใกล้เที่ยงแบบนี้นะเห็นแล้วก็หิวพอดีนะฮะ
เออ เนี่ยกินไปดูวิวไปอะไรมันจะชิลขนาดนี้
แล้วห้อยขายังฮะเนี่ย
ห้อยแล้วห้อยแล้วอา
ห้อยน่าจะห้อยแล้วนะฮะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ